เก่งมากเลยแล้ว
โอ้โห
นี่คือเหตุผลที่ผมลาออกจาก เอ เอฟ ครับ
ไปอยู่ไปอยู่ตอนไหนฮะ
รุ่นลบหนึ่งนะครับ
เอามาถึงช่วงจำอวดหน้าม่าน
นะครับวันนี้เราก็จะได้สนุกสนานเหมือนเดิมกับนายโยงนั้นมงนพวงนะครับขอเชิญนายโยงนั้นมงนพวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้นี่ม่านบ้าน
เอ้ยม่าน ม่านบ้านที่ไหนแล้วผ้าคลุมที่นอน บอกว่าม่านบ้านเนี่ยเสีย
เขาจะบอกว่าผ้าม่านไง
ม่านบ้าน
บ้านม่านฝรั่งเขาจะเอานามสกุลขึ้นหน้าเอาชื่อไว้หลัง
เก็บต้องเป็นผ้าม่านที่บ้านจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหวงเมียเมียสวยไง
แล้วไง
เออไอ้ข้างบ้านมันชอบแอบดูเมียผมตอนเมียผมอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องกระจกอะมันชอบแอบดูผมก็เอาผ้าม่านเนี่ยปิดทึบเลยพอเดี๋ยวนี้มีลูกแล้วเนี่ยรื้อผ้าม่านออกหมดเลย
ไปรื้อออกทำไมล่ะไม่กลัวไอ้คนข้างบ้านแอบดูอ่ะ
โอ้ยรื้อไปเถอะถ้าไอ้ข้างบ้านมันโผล่มาเห็นมันก็ปิดม่านบ้านมันเองแล้วทีเนี้ย
แสดงไม่อยากไม่อยาก
เมื่อกี้บอกนายโยงอ้าวนายนง
ครับ
นพวงอ่ะ
คือวันนี้เราจะมาฉ่อยกันเรื่องประหยัดก็เลยมากันแค่สองคนประหยัดไปสักคนหนึ่ง
คือ
แค่แค่แค่ฉ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้คนที่ถูกประหยัดไม่น้อยใจเหรอฮะ
ไม่น้อยใจหรอกเราต้องเราคิดอย่างนี้เราเราชอบประหยัด
แต่เราไม่ใช่ฉ่อยสนุกแล้วขาดไปคนนึง
ก็ต้องฉ่อยให้สนุกอะครับ
เอาสองคนจริงๆนะ
โอ้เสื้อคันนะเนี่ยคัน
ทำไมฮะอย่าไปเกา
ทำไม
ประหยัด
ประหยัดเนี่ย
เอาเกาไว้หลังมั่ง
เอาไว้ว่าวันหน้าวันหลังค่อยเกา
ใช่ใช่
มีอย่างเหลือเสื้อคันแต่ไปเกาแขนเสื้อคันก็เกาเสื้ออย่างงี้นี่โอ้โหทะลึ่งสกปรกเนี่ย
ใครสกปรก
แกสกปรกเอาอะไรมาเช็ดฉันเนี่ย
แกน่ะสกปรก
สกปรกไง
ฉันน่ะเช็ดสะอาดแล้วไปสกปรกที่แกน่ะ
เอาละครับวันนี้น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับยุคสมัยของแหมมันคนที่จับจ่ายใช้สอยเยอะๆนะ
ใช่
เออแหมชอบคำนี้มากเลยนะครับหยุดซื้อก็หยุดเป็นหนี้
ใช่ถ้าไม่หยุดซื้อไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่เดินผ่านไปเอาลูกชิ้นอันหนึ่ง
ไอ้นั่นมันหยุดซื้อ
ต้องหยุดซื้อ
หยุดซื้อ คือหยุดหยุดซื้อสัก คือจะบอกว่า
ถามจริงเหรอ เคยโดนเด็กตบไหมเนี่ยเหรอ
อย่างนั้น
เคย
หยุดซื้อของทุกอย่าง จะซื้ออะไรให้พิจารณาเฉพาะที่จำเป็น
จำเป็น
อ้าวหยุดซื้อก็พอเพียงได้
พอเพียงได้
ไม่สร้างหนี้ก็อยู่ได้แล้วคนเราเอาเท่าที่มี
บ้านหลังใหญ่ก็ไม่ใช่ว่านอนจนเต็มบ้านซะเมื่อไหร่
ขายสอดไปห้องครัว ทางอยู่ตัวรับแขกก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
หยุดซื้อและเริ่มขโมยจะดีไหมครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ๊ะฝรั่งนี่ยังไง
พาเข้าคุกอีกแล้ว
เออ
ฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งพาเข้าคุก
จริงๆเลย
อ่ะวันนี้
เรื่องประหยัด
เรื่องประหยัด
อ้าวฉ่อยเรื่องประหยัด
ดู ประหยัดเรื่องอะไรบ้าง
ต้องประหยัดครับ
ต้องประหยัดครับ
นายโยงและก็
น้านง
น้านง
น้าพวงประหยัดไว้ก่อน
อ้าวโอเคอ้าว
เชิญครับเชิญเชิญ
เสียงปรบมือหน่อยครับ
เออเออเอยสวัสดีครับสวัสดี ก็ซึ่งวันนี้
อะไรเนี่ย อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรแกเนี่ย
อะไรเนี่ยเอาเอาตั้งแต่จักรยานเลยเอา ไม่เป็นอย่างเงี้ย
ยุคนี้ยุคประหยัด
ประหยัดยังไงอ่ะ
อ้าว ก็ต้องใช้ทีละล้อให้มันพังเป็นล้อๆไป
อย่าบอกนะว่า ออกจากบ้านขี่ยกล้อมาแต่นี่ก่อนนะ
ครับมันต้องประหยัดไงลุง
ฮะ
ไม่ห่วงมั้ง ดูรายการที่เขาทำกูเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไม เสื้อมันเหลือแค่เนี้ย
ประหยัดไงใส่ทีละครึ่งตัว
แล้วแล้วถุง
ถุงเท้าถุงเท้าใส่อันเดียว
เอาใส่ทีละข้างให้มันพังไปข้างๆไป
งั้นถ้าจะประหยัดก็ไม่ต้องเอามาครบละสะดือนี่เด็ดทิ้งไปเลย
ก็ดูโทรทัศน์จะดูทีละช่องให้พังไปช่องไป
งั้นขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ทีละเกียร์ที่พังกินไปเกียร์ไป เออ
วันนี้เป็นเรื่องของประหยัดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ประหยัดที่เป็นโปรกอล์ฟไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดฮะ พูดอะไรพูดอะไร เอองง ไม่น่าคิดได้เลยเนี่ย
โอ้โห คิดได้แต่เรื่องที่ไอ้อายเขานี่แหละ
เออฮะ
มุกแกนี่ทะลักทลายจริงๆว่ะ
โอ้นะพวง
ฮะ
พอผมยาวเขาเห็นเลย
เห็นอะไร
ฉันว่า ถอนผมดำซะมั่งเนี่ย
เฮ้ย ฮะถ้าพี่จะถอนผมออก
เอ้าถ้าถอนผมงอกก็หมดหัวสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ ใช้ไอ้
ลูกมะเกลือไง
ลูกมะเกลือย้อมเอา
ไอ้ย้อน
คนนี่ไม่ใช่แห เออเงเง เงยเศรษฐกิจพอเพียงใช้แต่เพียงพอจะใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดไว้
ยับยั้งชั่งใจละกันไว้มั่งไปตลาดอย่าเอาตังค์ติดตัวไป
เออ ถ้าไปเจอข้าวของที่ต้องการ สตังค์อยู่บ้านจะได้ซื้อไม่ได้
ถ้าหากเวลาเราหิวอาหาร
เอาสตังค์อยู่บ้านแล้วแกจะหิวทำไม
หิวได้ก็ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอก บางทีฟืนไฟก็ไม่ประหยัดกันโหกังวี่กังวันก็ยังเปิดไว้
เอาเขาให้เปิดไฟแล้วใส่หมวกกันน็อก
ปะโทไอ้หอกนั่นมันมอเตอร์ไซค์
ว้า นี่คนคนที่ไหนอยู่บ้านเปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
เอา เออให้เปิดไฟใส่หมวกกันน็อกนะ
ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นมันมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์นั่นมันมอเตอร์ไซค์
ประหยัด
รีดผ้ารีดละลายตัวถ้ารีดทีละตัวนั้นมันเปลืองไฟ
เออเปิดไฟก็ต้องเปิดทีละหลายดวงเปิดทีละดวงแล้วมันจะเปลืองไฟ
อะไร
มันก็เหมือนรีดผ้า รีดผ้า
เนี่ยเปิดไฟเขาให้เปิดทีละดวงเปิดทีละหลายดวงมันจะเปลืองไฟอย่างนี้
เอ้ามันไม่เหมือนรีดผ้าเหรอ
ไม่เหมือน
เหมือน
รู้เห็น
เวลามีคนตายเอากองไว้นานๆเอาไว้เผารวมกันจะได้มีเปลืองไฟ ทีเดียวเลย
ว้า
เอาทำไมอ่ะ เผาทีเดียวพร้อมกันไง
จะเก็บไว้ให้บูดคาบ้านเนี่ย
โอ้ยสมัยนี้ไม่บูดหรอกเอาซึ้งนึ่งได้
โอ้ย อ๋อถ้ากลัวเปลืองไฟก็ปิดไฟให้หมด เวลาขับรถก็ต้องปิดไฟ
โอ้ โอ้
เออ
ย
ถ้าหากปิดไฟแล้วว่ารถยนต์เดี๋ยวก็ขับชน กันตาย
ยังเคยเปิดไฟไว้สองดวงเรา